สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยในคลิปนี้เราจะเรียนโคลงโลกนิติเรื่องการคบคนค่ะ โคลงโลกนิติที่คุณนำมาให้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นโคลงสี่สุภาพค่ะ โคลงสี่สุภาพวิธีการอ่านก็คือวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีสองและสี่ สี่นะคะวรรคหน้ามีห้าคำก็แบ่งเป็นสองเว้นวรรคสามนะคะสอง สามและข้างหลังมีสองคำก็ อ่านเป็นสองเลยแต่ถ้ามีสี่คำก็ให้แบ่งเท่าๆกันคือสองกับสองนะคะนักเรียนดูตัวอย่างปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้งคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนผ่านนา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพง ความหมายของโคลงโลกนิติหรือโคลงสี่สุภาพนี้ก็คือการคบคนชั่วหรือคนพาล ย่อมนำมาซึ่งความมัวหมอง ตรงกับสำนวนคือคบคนผ่านผ่านพาไปหาผิดนั่นเอง โครงที่สองนะคะนักเรียนเห็นผลมะเดื่อนะคะทางด้านมุมซ้ายบนนะคะผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันภายนอกแดงดูฉันชาติบายภายในย่อมแมลงวันนอนบ่อนดุจดังคนใจร้ายนอกนั้นดูงาม ความหมายก็คือการคบคนอย่ามองเพียง ภายนอกนะคะภายนอกอาจจะดูงดงามแต่ภายในเนี่ยเขาอาจจะนิสัยไม่ดีคิดร้าย เหมือนดังเช่นตรงกับสำนวนคือรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่ โครงที่สามนะคะผลไม้ของเราเองก็คือขนุนนะคะเปรียบเปยได้ว่าขนุนสุกสร่างแห่งสาขา ภายนอกเห็นหนามหนา นั่นแท้ภายในย่อมรสสา เอมโอดสาธุชนชนนั้นและเลิศด้วยดวงใจความหมายก็คือการคบให้มองคน มองด้วยความงามภายในเหมือนกับขนุนนะคะตรงกับสำนวนข้างนอกว่าขรุขระข้างในตะติ้งหนงนั่นเอง โครงที่สามนะคะสอนเรื่องการคบคนก็คือ คนพาลผู้บาปแท้ทุจริต ไปสู่หาบัณฑิตค่ำเช้า ฟังธรรมอยู่เนืองนิดบ่ทราบใจนาคือจะหวักตักเข้าหอนรู้รสแกงความหมายก็คือคนเลวที่แม้คบคนดี อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่ปรับปรุงตัวเองได้เสมือนจะหวักตักแกงก็คือช้อนนั่นเองที่แม้จะอยู่ในหม้อแกงแต่ไม่รู้รสของแกงได้ตรงกับสำนวนสีซอให้ควายฟังหรือตักน้ำรสหัวตอก็คือไม่ ถึงแม้จะคบคนหรืออยู่ในสังคมที่ดีตัวเองก็ไม่สามารถทำตัวเป็นคนดีได้ โคลงต่อมานะคะ ใบพ้อ ใบพ้อเป็นอย่างไรนักเรียนดูมุมขวาบนนะคะ ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยลดพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หานักปราชญ์ความสุขทราบลือมวยดุจไม้กลิ่นหอม ความหมายก็คือใบพ้อที่ห่อไม้กฤษณานะคะ ไม้กฤษณาเป็นไม้หอมนะคะ เขาได้นำยางไม้หอมไม้กฤษณาเนี่ยมาทำเป็นหัวเชื้อของน้ำหอมเพื่อให้ติดทนนาน ทีนี้ถ้าใบพ้อที่ห่อด้วยไม้กฤษณาก็ย่อมมีกลิ่นหอมตามเนื้อไม้หอมนั้น เปรียบเสมือนคนที่คบผู้มีความรู้คุณธรรม ย่อมได้รับความสุขความเจริญเช่นกัน ต่อมาโครงนี้นะคะ แร้งนะคะ มุมขวาเป็นนกแร้ง รูปแร้งดูร่างร้ายรุงรัง ภายนอกเพียงพึงชังชั่วช้า เสพสัตว์ที่มรณังนฤโทษ ดังจิตสาธุชนกล้า กลั่นสร้างทางผล ความหมายก็คือนกแร้งมีรูปร่างไม่สวยงามนะคะ ทานแต่ของที่เน่าเสียนะคะ แต่ภายนอกที่ดูน่ารังเกียจรังเกียจนั้น ความจริงแล้วก็ไม่มีอันตราย เพราะว่ากินแต่สัตว์ที่ตายแล้วนะคะ เปรียบเสมือนคนที่ภายนอกไม่ดูสวยงามเลย แต่จิตใจข้างในมีคุณธรรมเป็นคนดีค่ะ ค่ะ ครูก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ